ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ช่อง YouTube เหยี่ยวข่าวภูธรนะครับ ก็นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้พบกัน ก็วันนี้มา หาโชคหาลาภมาฝาก แฟนเพจ แฟน YouTube ทุกท่านนะครับ ที่นี่ก็คือที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนาบ้านหนองน้ำใสตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์หลายท่านที่เคยติดตามข่าวนะครับที่ที่ บ้านแห่งนี้เคยมีพิธีขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ซึ่งที่นี่มีต้นตะเคียนทองมากมายฮะประดิษฐานไว้ที่ที่วัดแห่งนี้นะครับวัดป่าธารทิพย์แห่งนี้นะครับแล้วก็วันนี้แม่อ่อนนะครับคือผู้ที่เคยส่ง ร่างทรงเดิมนะฮะก็จะมาทำพิธีวันนี้เป็นวันพระวันแรงด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มากันแบบไม่มีชาวบ้านมานะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด ก็จึงต้องมาทำพิธีแบบเงียบๆนะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพิธีด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ ร่างทรงแม่อ่อนก็กำลังจะเริ่มพิธีนะครับ ก็จุด ธูปเทียนบูชา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นะครับเริ่มแล้วครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมมา มิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาสังฆาพุทธาพุทธากรตาธรรมะกรตาสังฆากรตา แล้วมีทั้งน้อยธรณีบุญคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมคุณเราพุทธธรรมพระสงฆ์ ท่านอาจารย์ดวงทุกตนก็ดีคุณครูโกคุณครูเก่าคุณครูเห่าคุณครูเดิมก็ดี ว่ามาวันนี้เป็นวันมงคลแห่งศาสนาของข้าพระพุทธเจ้า คือลูกหลานได้มีจิตศรัทธาทำพิธีมีมนต์มาเพื่อจะมาทำพิธีขอทรัพย์สินเงินทองจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่ภูมิลำเนาวัดวารามตามทิพย์ก็ดี ตลอดท่านที่อยู่ในภูเขาเหล่ากาในที่สูงที่ต่ำก็ดีจงได้มาเป็นสกิพยานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า คือว่าวันนี้ ได้มีขันธมลาห้าแปด มากสี่กำยาสี่กอกตลอดทั้งว่าผลไม้ที่ข้าพเจ้านำมาถวายคุณแม่ตะเคียนทองเพื่อมาเยี่ยมยามถามข่าวดูว่าตั้งแต่ต้นปีพศหกสิบสามมาตลอดจนถึงหกสิบสี่แล้ว ปีนี้เป็นวันดีเป็นวันดีเป็นปีที่ดีของลูกหลานนำมาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบครั้งที่หนึ่งแล้ว วันนี้ก็ขอให้คุณแม่ตะเคียนทองเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดวาราม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่ภูมิลำเนาวัดนี้ก็ดีตลอดห้วยหนองคลองบึงอยู่ในสถานที่นี้ก็ดี จงได้มาขอบุญขอคุณขอบารมีจากท่านแล้วเพื่อเป็นเกียรติเป็นบุญอานิสงส์ให้ลูกให้หลานได้มีทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของทุกอย่างที่ทุกข์ยากลำบากใจ ทำมาหากินไม่ค่อยสะดวกสบายก็คือว่าปีนี้ เป็นปีที่ลำบากก็ขอให้คุณแม่ตะเคียนทองผู้ที่อยู่ในสถานที่นี้ จงได้รับรู้แล้วว่าลูกหลานยากจน ไม่มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติ ถึงอยากจะมาขอแบ่งใบบุญบารมีจากท่านอีกรอบหนึ่งในชีวิตของลูกหลานเพื่อเป็นเกียรติอานิสงส์เป็นบุญแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็สิ่งอันใดที่ลูกหลานเคยร่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติก็ดีว่ามาวันนี้ขอกราบอภัยแล้วยกอาหารทานกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกหลานผู้ที่มีจิตตามาขอ ก็ขอจงยกบุญให้ลูกหลานที่มานั่ง ขอในวันนี้ให้สามตัวที่จะให้เท่าไหร่ก็ขออนุโมทนาบุญรับขันธรรมลาแก่ข้าพระพุทธเจ้า ขอบอกกล่าวคารวะบูชาคุณแม่ตะเคียนทองคุณพ่อศรีสุโธเวศรีปทุมมา ที่อยู่ในขณะนี้ตลอดกาลและนานเทินสาธุ เสียงก็บ่ค่อยดีปานใดเด้ อยู่เฮือนก็ล่ำตลอดยี่สิบสี่ <laughs> ดูจิตดูหาโอ้ <coughs> ม่อน สาธุสาธุพุทธนะโลนิตังธัมมนะโลนิติเอตังนมานิติตังพุทโธนะโลนิติตังสังโฆเมยานาติ สีลีนะกตังพุทโธนะมหังธัมมนาโลนิติอาริยมนิตังพุทโธนะกติ มาตาติตุนตังอาริยมหังพุทโธนะโลติ ข้าพเจ้ายกมือวันทาสิบนิ้วขอกราบขมากรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแล้วก็ดีว่าวันนี้ คุณแม่อ่อนเจียทอง ที่ได้ทำพิธีว่า เป็นหมอดูแล้วก็เป็นหมอที่ทำพิธีให้ลูกให้หลานร่ำรวยมหาศาลมาตั้งแต่อดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันชาติว่ามาวันนี้ โอ้ย ว่าอยากเว่าดอกลูก ให้กินข้าวกีก่อน
อ๋อ เออกินโลดกินโลด
กินสักก่อนแม่จังสิว่าให้ฟัง ให้กินก่อนเด้อลูกหลาเด้อ
กินให้อิ่มครับ
เออ
ใจเย็นๆเด้อลูกชายหลาเด้อไปหาพี่เมียมาเด้อ
เออกินให้อิ่มก่อนครับ กินให้อิ่มก่อน
มา กินในอิ่มตัวลูกหลาแม่ที่กินสักก่อนจังสิบอกหวยสามตัว
เออ
กันว่าได้มื้อนี้อย่าว่าจักเตือได้อนายเด้อ
ครับบ่มาบ่มาบ่ได้มื้อนี้บ่มาเช้ามาเลยครับ
เศร้ามาเนาะล่ะเนาะ
ครับเช้ามาครับ
มาดูกว่าเก่า
เช้ามา
มาดู
มาจะถือ
แต่ว่าท่านให้พ่อเตือ มาหุ่นี่จังเป็นใจบุญสุนท่านลูกหล่ะเอ้ยมีน้ำอกน้ำใจมีการดูซื้อไฟผันกับอีเวียมา ก็ไปหับนี่อาจารย์มาเต็มที่และล่ะหวังที่ขอบารมี เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่นี้ ว่าคุณแม่ตะเคียนทอง อยากจะกินข้าวจีวันนี้ก็ได้กิน โอ้ยลูกไส้ว่าสิซื้อผลไม้ไม่แม่ก็ว่ามาจ้ะ ว่าได้กินซ้ำตัว
เดี๋ยว
ตัวอีกแล้ว
เอาตัวบ่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผลไม้มีอยู่
นี่เด้ผลไม้ก็มีอยู่นี่
ผลไม้ว่าเป็นของลูกชาย
ก็มาน้ำกันนั่นแหละอีแม่กินไปก่อน
ตัว เอาแต่ดอกไม้ไหมอีเมียตัวดีลูกชายเอ้ยจะเป็นคำเป็นคูณเนาะลูกหล่ะ
อืม อืมคนตรงเนาะแม่ผมคนตรงเนาะให้ผมเอาดอกไม้มาผมก็เอาดอกไม้มาเนาะ
เอาดอกไม้ว่าตัวไปนั่นตัวที่ซื้อผลไม้ไว้อีเมียกินด้วย
เออให้กระตึกมานี่ให้มากินอีหลีแล้วเอามาเป็นเข่งพุ่นเนาะ
เออ
อืมเอามาเป็นเข่งพุ่นละครับ
น้ำแดงก็ว่าได้กิน หิวหิวหิวน้ำแดงมาโดนตืบแล้วดีเนี่ย
โอ
อ๋อ้
ว่ามีผู้ให้กินจ้าเจีย
จักแล้วก็นึกว่าเพิ่นมาเอามาให้กินเนาะ
ปีใหม่ก็ได้กินอยู่ดอกว่าแต่เดี๋ยวนี้น้ำมูเจ้ามันก็ได้กินจากเจียตั้งแต่ปีพศหกสิบสามมาเจนหอดหกสิบสี่ ปนันดุกใต้พระได้เมียผมซื้อผลไม้ไฟเด้อผัดว่าผัดเอาเดียวกับว่ามาสัตว์ด้วย
คือเรียกวันจะค่อยกลับมาให้กินใหม่
เออว่ายากดอกลูกหลานเจ้าได้กะทิให้กินเต็มที่แล้วเนาะถึงจะถึงเนาะลูกเนาะ
อืม ให้กินให้กินเต็มที่แล้วแม่เอ้ยให้กินเต็มที่แล้วครับ
อย่าท่วงที่เราท่วงหลายอยากอายเนาะ
อืม
ตัวหน้าด้านด้านตัววายกูจนกระได
ไป
เว้ากระไดเนาะ
ไปไปถึงปีหกสามปีหกสี่จะพอกันใหม่
อันนี้น่ะ มันเป็นเจ้าได ปีนี้หกสิบสี่ออกมาแล้วลูกหลานเอ้ยจะจบุญสุนท่านวารมีที่เกิดได้ลูกมือดีเป็นมือสันวันด
โอ้ยเห็นมันเกิด
สา
ี
ต่ออีแม่เอ้
ธุ
เป็นมือสีวันซ้อมือประกอบวันงามขันอันนี้เวียนขันที่ตกแต่งแปลงเอามาขอ
ย
มาขอหวยขอเงินขอทองขอทรัพย์ขอสินขอบุญบารมีขอเป็นเศรษฐีมหาศาลในร่ำรวยเงินล้านเด้อลูกเด้ออายุวันนั่งสุขังพลัง เป็นจังไดเอ้าเดี๋ยวนี้มาหอดมาถึง
อืม
เป็นจังบุญสุนท่านบารมีกติเกิดรอบนี้เป็นรอบที่หนึ่งของเฮา
ที่ไว้ล่ะ
เป็นบุญเป็นคุณงามความดีสร้างบารมีว่าก็ได้สมควรปรารถนา แต่มามื้อนี้แม่ก็ยังว่าท่านให้ดอกอีกจังหน่อยสักก่อนท่านได้เวลา พวกแต่นอนลุกขึ้นก็พากันมา เนาะ ได้หกโมงแรงนอนตื่นล้างหน้าล้างตาหวีผมทาแป้งแต่งกายงามๆสักก่อนจังสิเว้าให้ฟัง
มาแล้ว เออ
เออวันนี้ก็นอนพวกจะลูกตึงตังตึงตังว่าสันดอก
ไปเที่ยวมาบ่
เออก็ไปเที่ยวเลาะหาดินหางานถัดว่า ว่าแม่นสิมาดังดินอยู่ในเฮียน
ไป เด็บบ่ได้ไปกองสลากตีแม่
นอนก็นอน นั่งก็นั่งไปก็ไป เมื่อวานนี้ก็ไปมาละละกองสลากนั่น
บ่โอ้โอ้
เออ
สาธุสาธุ
แต่ว่าเป็นจังหมุนสุนทานแต่วันนี้คิดว่าลูกไส้ที่มาหาโทรหากันก็เรียกไปแต่แต่มือแรกคุณละ
ที่ผม
มากับพวกมาเมื่อวานนี่คิดย่านว่าที่มาว่าท่านอยู่ตัวกระได ก็มาหอดว่าถึงอยู่ตัว มามือนี้สิเอาจักตัวละจูกระไดว่าฉันดอกตัวไม่ไง ว่านั่นตัวที่เอาบักซุมไม่กินว่าได้กินย้อนน้ำลายแตกน้ำลายเตียนกับว่ามีจักอย่างกินได้เขากี้หยำกับว่าเหลียค่าชูกระไดแข็งเอาพูดจ้า โอ้ จี้แต่แต่เช้า
โอ้กินอดกินของอีหลาไปก่อนอดกินของอีหลาไปก่อน
เออกินจะได้ก็สิกินดอกเจ้าแต่ที่ว่าดอกว่าแล้วก็เคี่ยวว่าก็ได้กินในอิ่มน้ำสำราญให้ฮอดให้ถึงมือนางน้อยตอนนี้เจ้าวัดว่าร่างจริงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้อยู่ในภูเขาเล่ากาในที่สูงที่ต่ำก็ดีในหอยนองข้องวิงก็ดีมากินมาอยากต้องกันเด้อเขาจีหวานน้องหมู
เออ เออ อืม
อืม
กี่บ้านน้องบกเหรอ
กินโลด
กินละเนาะมื้อนี้สิบหาคำเพ็ญเดือนสิบ
กินให้อิ่ม ผลละหมากลากไม้
เดือนเดือนสามเนาะ
มีดอกไม้เรื่องมางางะ
อืม
ดอกไม้กล้วยก็มาพร้อมแต่มันว่าเดี๋ยวหมกสม เอาจานหอมเขาออกไปแล้วมันเสียดาย ใจ
ลืมไว้ก่อนนี่แม่ลืมไว้ก่อนให้ดิ
เอาจังสี่ซะลูกหลานไป
เอาวะ
อืมเนาะ
ว่ามา
มากอะ วะ นี่จะพูดงามๆมากเว้ย
อืม
คนขี้ไรก็มีแม่อาจารย์อยู่ตัว
โอ้ยแม่อาจารย์ก็งามอยู่
เออ กูอย่างนี้จะพูดงามๆแม่อาจารย์ขี้อะไรคือว่าห่วยอะไรโอ้ว่ามากก็ได้ สร้างสำหรับคนเฮาเกิดมาเรียกเกิดว่าได้ตัวเนาะ
เออ
อยู่ได้กระยำย่ำทุกคนนั่นแหละอยู่ได้กระยับเป็นเศรษฐีมหาศาลทุกคนแต่แต่อาจารย์แล้วก็ยังขาเหยียดก็จะตกก็ได้ สร้างแล้วต่ออาจารย์ตัวนี้ก็ได้ โอ้ ดูยากกินยาก ตาหน้า อัน ที่ให้สามสูเนาะ เฮ้ย จะได้เราลูกอยากก็ได้ เอาจะผีไปลูกไป มันก็จะได้คักๆเดนนอนนอนอยู่ดอกไม่ใหญ่ว่าเด้นี่อืมที่ให้ผู้สามโตมันนี่ที่เป็นบุญเป็นคุณ เป็นอายุสูงอยู่ อันกูก็ว่าจูจังที่ละดาเอ้ยเว่าเย็นที่แล้วลูกหลานจะเสียดีไงเด้อ ผลละไม่
บ่บ่เครียดดอก
อืมที่ถือว่าเขียนให้เมียตัวเนาะ
บ
เอาจังที่แล้วลูกหลานไป
่
วันนี้เอาหาว่าเป็นหลักจะลูกไป อืม หาที่สาม
สี่สาม
แน่นอนแม่นแม่น
เขาเรียกร่างเก่าหกสาม เอาไป
ล่างหกสาม
หาที่สาม เลขร่างกับหกสาม แล้วก็คือจะได้ก็มีเท่านี้ตัวน้องกันกับว่ามีหลายก็ป้าจำกันนี่ตัว ที่เอาหกตัวแม่ว่ามีเด้อดิเด้อ บ่มี
ก็อยากได้อยู่แล้วรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยวาสนาบ่มีไปขายหน้าซื้อว่าถือล่ะ มันจะสิรวย
จ้า
หรือว่าซื้อมันก็บ่ได้ละ หาที่สามนี่ ขึ้นลงเนี่ยจักหน่อย หาที่สองก็ซื้อ นั่นเนี่ย สำหรับตัวไหนจะจะไปกินได้เขาว่ามีกาวหลายกูกินก็น่ะไหวกูตัวเขาก็ได้ แม่มัน ยุ่งยาก เว้าหลายก็ได้เดี๋ยวเว้าหัวมันหลาย
ห้าสี่สามหกสาม
จำได้หรือยัง
ห้าสี่สามห้าสี่สาม หกสาม ห้าสี่สามหกสาม
หกสาม สี่ล้าง หาที่สาม ไปสิเอาเก๋าว่าก็เรียกไปสิเอา นักข่าวสิเอาเก๋านักข่าวว่าเอาเก๋าไปเนี่ยทรงเลยก็สินอนกูกูคือกันแล้วก็มีอาจารย์อยู่เฮียน
เอาตัวแม่
เอาตัวเนาะมาหอดเออมาหอดมาถึงป้านนี่ก็
<laughs> เออมาปานนี้ก็สิเอาตัวสามตัวเนาะ
อืม
ต้องเอาตัวเนาะคันบ่เอาอีแม่สิได้กินสมบ่
อืม อืมว่าเอาบ่ได้กินสมอีหลีแล้วครับบ่ได้กินคักๆนี่แล้ว
เออ
ผู้ใดกินก็เรียกแต่เล็กตัวดีช่ำดีล่ะ
ไปให้อัน
ข้าหลงทางอยู่แม่เอ้ยหลงทางอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
หอดมือนั่นไปจับให้มันมันไปเลี้ยงให้มันถือกเด้อไปเลี้ยงไว้เด้ออีแม่เอ้ยหอดมือมัน
เออว่าเป็นหยังเราลูกที่แม่เว่าน้ำเหลืองที่หรอก อืม คือหาสองนั่งแง่หาสองสองหาหาสามสามหานั่งแง่สี่สามสามสี่คือถึงสี่โรคไงจะกินเข่าข้าวเดียวมันว่าอิ่มเลยลูกหลานนี่แม่ว่าจังเนาะ โอ้ย ท่านผู้ใดอยากได้ก็เรียกแต่แม่ไม่สิเอาแล้วว่าเอากูก็บ่ยึดคนกูกันเดี๋ยวนี้ แต่แต่คนยังว่าเงินจะของว่ะ ว่าเงินตัวจังชื่อส่งบ่มา หือ ซัก ลูกชายกับลูกชายว่าขี่ที่ปันไหนหรอก
ห้าสามมีบ่
เอ อ
เออ เว้าดินมาไปใส่สาระเนาะ
เยอะ ห้าสามมีบ่
มันได้หรือยัง ได้อะ
ก็นี่แม่ให้ก็สิได้ตัวเนาะ
มา ให้ให้ก็สิเอาตัวครับ
อืม
อืมให้ก็สิได้กินสมตัวแม่
พวกก็มีอ่ะ ก็มีแค่นี้เจ้าลูก
เออก็เป็นเป็นบุญละเด้อมือวันที่หนึ่งก็ให้ไป
อืม
จับไปเลี้ยงให้มันเด้บาดนี้
เอาข้าวน้ำข้าวปลาก็ไม่กินแล้วล่ะลูกหลานเขามากินอิ่มน้ำทำด้านอยู่พอยังไม่ไงก็กินอิ่ม โอ้ยเว้ามากก็จะมันอิ่ม ว่าจังไหนนักข่าวได้ยังลูกหลานมันอยู่คนยังยัง
อืมได้แล้วครับได้แล้วแม่แม่ให้ออกตัวนี้ก็เอาตัวนี้แล้วครับจังสิได้กินสมเนาะ
ได้ว่าอยู่คน เออจังสันนะลูกจังไหนก็ให้ใจบุญกินทานเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ
ให้พักกันนอนรับพันดีเด้อลูกเด้อ การพันนี้เราซื้อหลายๆเด้อ
ครับ
การพันดีว่าดีก็จะไปซื้อหลาย นี่แม่ว่าขายหน้าเว้นหน้าได้ลูกเด่นการพนันต้องเป็นของดีได้ลูกหลานเอ้ย บอกเวลาได้ก็ดีใจนั่งตัว
เล่นจนมีคันรถมาผ่านเนาะ
อืม
ครับเป็นหยังคือบ่มาบ่มีค่ารถ
เป็นยังไง คนเฮา อันนี้ล่ะ วันนี้ก็สิเมื่อเด้อ แม่อาจารย์ก็เมื่อสิ บ่ได้แค่ไผได้ละก็ได้ เจ้าของก็นอนอยู่นี่แม่อาจารย์ว่านอนเฮีย
ผมมีพยานด้วยเหรอเกี่ยว
ล่างว่าหกสามนี่
เออ
เรียกพ่อสอ หาบ่ได้
หก
ที่อัน
แล้ว
สาม
บ่ล่ะ
ห้าสี่สาม วู้ บ่ได้เจ้านี่ก็
งามงามงามเลขงามอยู่
เขาว่าเจ้านี่ก็สิตายแม่นข้านข้อนตะเคียนอยู่นี่แต่ว่าไปใส่แม่นดอกกูก็ได้
ถึกถึกหลายปานใดละพ่อใหญ่สิบบาท <laughs> แล่นจนลืมหลงหลงทาง เที่ยวอีหลีก็บ่ออก
เอาละได้แล้วเนาะลูกเนาะ
จ้า
กันได้ก็สาธุโมทนาเด้อองค์เทพเทวดาทั้งหลาย ขอให้ช่วยลูกช่วยหลานช่วยบริหารบันดาลครอบครัวลูกหลานในคนทุกคนกรรมนี่ไม่ใช่เงินแต่ทองไหลมาเทมา อย่าได้วบเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นว่างเด้อสาธุ
มง
โอ้ยกู
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้พิธีที่แม่อ่อนได้มาทำพิธีที่ วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนา
พ่อค้ามีบ่พ่อค้า ได้ปุ๊บผมซื้อปั๊บเลยเด้
โดยขอ โชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่นี่นะครับวันนี้ก็ได้เลขออกมาแล้วนะครับก็คือ ห้าสี่สามนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับห้าสี่สามนะครับ ส่วนเลขล่างนั้นก็คือหกสามนะครับ แม่อ่อนก็บอกว่าอย่ากินข้าวคำเดียวก็ต้องมีกับข้าวด้วยก็คือ เป็นคำปริศนานะครับก็คือซื้อเลขก็ เสี่ยงโชคอะไรก็ควรจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ ซื้อขึ้นซื้อลงบ้างกลับบ้างนะฮะก็จะทำให้ไม่พลาดโอกาสได้โชคดีนะครับก็ลองเสี่ยงดวงกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะ
กาว่าผมมีลอตเตอรี่ที่ไหนไม่มีเลยมีเลย
ติดตามแล้วก็ได้ฟังตัวเลขชัดเจนแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีพ่อค้า
ไม่มีเลยนะครับ
มาขายลอตเตอรี่ด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ห้า สี่สาม
มีเลขไหม
หกสาม แล้ว แม่ก็บอกว่า อย่าลืมสี่สี่สองกับห้าสองนะครับอย่าลืมสี่สองกับห้าสอง
แล้วมีไหมเลขนี้ลอตเตอรี่
สี่สองห้าสองมีบอ
มีครับมีแต่สองห้า
อ๋อ แล้วก็ห้าสี่สามไม่มีเลย
ห้าสี่สามไม่มีครับขายดีมาก
หกสามก็ไม่มี
สามก็ไม่มี
โอ้โห
สามไม่มีสี่สามก็ไม่มี
มีแต่มีแต่สามสี่
ห้อย
หมดเกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวต้องรีบออกไปหาซื้อฮะก่อนที่เลขดังนี้ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็จะหาซื้อยากนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ตัวประกาศจากใบก่อน
สำหรับวันนี้ก็คงจะขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ได้หาสองสองหา
งวดนี้ก็เป็นงวด ลอตเตอรี่ที่จะออกในวัน ที่หนึ่งกุมภานะครับ ครับ
หาสี่สามสี่สามสี่สามมันจะออกซีซีป่ะครับ
งวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ
สี่สามออกซีซีนี่ว่าซีซี
ยังไงก็อย่าลืมกด แชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวข่าวภูธรนะครับ ขอบคุณมากครับผม
หาที่